ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านสามพร้าวนะครับมาดูแลเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่องนี้ ซื้อแต่ปีหกหกนะครับ ที่ผมทำให้นะครับช่วงนั้นที่ผมปรับเปลี่ยนเป็นระบบหน้าแปลนขัดแปลนสามนะครับแต่มันเป็นแซมแปดนะครับสีบดในขั้นตอนเดียว ครับ เครื่องนี้ลูกค้าใช้นะครับใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็ วันนี้มาเปลี่ยนกรอบพัดลมนะครับแล้วก็สายพานพัดลมให้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ จะหนักอยู่ที่พัดลมนะครับแต่ระบบการสีนะครับ ที่เขาใช้งานได้ดีมากนะครับ แกนกับเบ้านะครับแทบจะไม่สึกหรอด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าสีกินเองนะครับไม่ได้สีรับจ้างนะครับ ครับลำจะเป็นลำอ่อนเลยนะครับรุ่นนี้แซมแปดพัดโพนวันนะครับหรือว่าใครอยากได้ รุ่นอื่นนะครับแต่ดัดแปลงเป็นพวกมือสองที่ผมทำขึ้นนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ก็เป็นรุ่นแซมแปดพัดโพนวันนะครับลำจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับในขั้นตอนเดียวนะครับ นี่นะครับสีข้าวนะครับ ที่ไม่รีบนะครับสีสองรอบ นะครับ รอบแรกเอาแค่ มีฝุ่นมีอะไรออกมานะครับเข้าใจการใช้งานหลักการใช้งานของเครื่องนะครับในระบบเบียดนะครับผมได้แนะนำไปตั้งแต่ผมมาส่งนะครับ ไม่ได้อัปเดตคลิปคลิปนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่าทำงานนะครับ ทำคอกนั่นคอกนี้นะครับไว้ที่ทุ่งนานะครับก็เลย ไม่ได้อัปเดตคลิปเลยนะครับนี้ผมกลับไปนะครับก็จะอัปเดตเครื่องมือสองให้ดูนะครับ ที่ผมบิ้วเสร็จนะครับที่ผมทำ ระบบหัวสีพิเศษแล้วนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้ ใครจ้องอยู่นะครับเครื่องละหนึ่งหมื่นนิดๆเก้าพันแปดอย่างเงี้ยครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยอย่างเงี้ยครับหมื่นสองหมื่นสี่ประมาณนี้ แต่ใช้งานหนักๆได้นะครับ โอเคครับเครื่องนี้น่าจะจบแล้วนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับสวัสดีครับ